ของปืนเรืออย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะมาอยู่ นะครับ เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าอาวุธยิงสนับสนุนแต่ละชนิดอะไรบ้าง นะครับ มาจากไหนเป็นใครนะครับ ต่อไปมาดูระบบของทหารปืนใหญ่ก่อนนะครับ ทหารปืนใหญ่เนี่ยเวลาจะยิงเป้าหมายเนี่ยนะครับ ยิงเป้าหมาย สักเป้าหมายหนึ่งหรือในการที่จะทำการปรับการยิงหรืออะไรก็แล้วแต่เขาไม่สามารถที่จะลากปืนออกไปแล้วก็ยิงไปยังเป้าหมายได้ โดยไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง หรือเขาเรียกว่าในระบบของอาวุธของทหารปืนใหญ่ นะครับ เพราะฉะนั้นระบบอาวุธของทหารปืนใหญ่อะมันจะมีทั้งหมด 4 ระบบ ก็คือระบบการค้นหาเป้าหมาย นะครับไม่ใช่จู่ๆจะลากปืนใหญ่ออกไปยิงโป้งโดยไม่มีระบบค้นหาเป้าหมายไม่สามารถที่ยิงโดนเป้าหมายได้ นะครับ ระบบค้นหาเป้าหมายนะครับ ระบบที่2ก็คือ ระบบอำนวยการยิง นะครับ ระบบอำนวยการยิง ระบบที่3ก็คือระบบอาวุธยิงสนับสนุน ผิดหยุดระบบอาวุธและกระสุน นะครับ ระบบอาวุธและกระสุนนะครับ ระบบที่4ก็คือ ระบบการควบคุมบังคับบัญชานะครับ ระบบการควบคุมบังคับบัญชา มาดูระบบค้นหาเป้าหมายนะครับ ระบบค้นหาเป้าหมายเนี่ย อะไรบ้างที่เป็นระบบค้นหาเป้าหมาย ระบบค้นหาเป้าหมายก็ทำหน้าที่ในการตรวจจับพิสูจน์ฝ่ายแล้วก็กำหนดที่ตั้งเป้าหมาย นะครับ อยู่ตามสไลด์นะครับ อันแรกฝั่งซ้ายเนี่ย AN/TPQ 36เนี่ยมันเป็นเรดาร์ตรวจจับ เครื่องยิงลูกระเบิดแล้วก็ปืนใหญ่ของข้าศึกนะครับ สามารถตรวจจับได้ว่าที่ยิงมาเนี่ยกำเนิดที่ยิงมาเนี่ยยิงมาจากพิกัดไหน นะครับ นี่ ANTPQ 36เป็นเรดาร์ตรวจจับ เป้าหมาย ตรวจจับเครื่องยิงลูกระเบิด แล้วก็ปืนใหญ่ของฝั่งข้าศึก นะครับ สามารถตรวจจับได้ นะครับ ต่อไป UAV นะครับ อากาศยานไร้คนขับก็สามารถถ่ายภาพทางอากาศได้ตรวจจับได้ว่าอยู่บริเวณข้าศึกอยู่บริเวณพิกัดไหนพิกัดไหนสามารถตรวจจับได้ นะครับ อันที่ฝั่งขวานะครับ ผู้ตรวจการทางพื้นดินนะครับ ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่เป็นบุคคลนะครับ ที่ทำหน้าที่ในการตรวจการ นะครับ โดยเจ้าหน้าที่เหล่านี้จะไปอยู่กับหน่วยดำเนินกลยุทธ์ หรือจะไปอยู่กับ ฐานราบ ไปอยู่กับฐานม้านะครับ ที่ หน่วยที่ตัวเองไปสนับสนุน ก็จะมีเจ้าหน้าที่เหล่านี้นะครับ ไปอยู่ด้วยเรียกว่าผู้ตรวจการหน้า นะครับ จะไปอยู่ด้วยนี่คือระบบแรกของฐานปืนใหญ่คือระบบค้นหาเป้าหมาย นะครับ ต่อไประบบอำนวยการยิงนะครับ ระบบอำนวยการยิงก็จะดำเนินการกรรมวิธีนะครับ ในการเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับ จากระบบค้นหาเป้าหมายที่ทราบพิกัด นะครับ ทราบที่อยู่ของเป้าหมาย นะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะดำเนินกระบวนการเหล่านี้นะครับ ในการที่จะ กำหนดพิกัดได้เป็นตัวเลขออกมานะครับดำเนินกรรมวิธีเปลี่ยนแปลงนะครับ ตรงนั้น นะครับ ในการที่จะ หา ระยะยิงนะครับ จากที่ตั้งของปืนใหญ่ไปยังเป้าหมายนั้น เพราะว่าทราบพิกัดเป้าหมายนั้นแล้วนะครับ โดยมีกรรมวิธีต่างๆ แล้วก็ปัญหาในการแก้ปัญหาทางหลักยิง นะครับ การแก้ปัญหาทางหลักยิงก็คือทราบกำหนดที่ตั้งเป้าหมาย ทราบกำหนดที่ตั้งของตัวเองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงวัดระยะออกมาได้เป็นระยะจากที่ตั้งปืนใหญ่ไปยังที่ตั้งเป้าหมายออกมาเป็นระยะ แล้วก็ทิศทางออกมา เอาข้อมูลเหล่านี้นะครับ เอาข้อมูลเหล่านี้มาแปลงให้เป็นหลักฐานเพื่อที่จะไปตั้งกับปืนใหญ่ นะครับ ในระบบค้นหาระบบอำนวยการยิงนะครับ ต่อไปงานแผนที่ปสนามเนี่ยงานแผนที่ปสนามเนี่ยก็ต้องทำงานแผนที่นะครับทำงานแผนที่อะไรเพื่อให้ได้มาซึ่งพิกัดที่ตั้งของตัวเอง นะครับ หรือให้ได้มาซึ่งพิกัด ที่ตั้งของ เป้าหมายนะครับ สามารถทำได้งานแผนที่ปืนใหญ่สนามเนี่ยสามารถทำได้ นะครับ โดยการ ทำงานแผนที่ในงานแผนที่ก็จะมีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการลอดลัดสามเหลี่ยมสกัดตรงสกัดกลับอะไรพวกนี้นะครับ งานแผนที่ปืนใหญ่สนามก็สามารถปฏิบัติได้ แล้วก็ออกมาเป็นพิกัด นะได้นะครับ ต่อไปอุตุนิยมวิทยา อุตุนิยมวิทยาเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร นะครับ อุตุนิยมวิทยาเนี่ยมีความสำคัญตรงปืนใหญ่เวลามันยิงไปเนี่ยนะครับ มันยิงเป้าหมายเนี่ยมันยิงเป้าหมายทีละ10 กิโล20 กิโลเนี่ยระหว่างกระสุนที่มันลอยอยู่บนอากาศเนี่ย มันเกิดการ อาจจะมีลมนะครับ อาจจะมีลมพัดลมหวนลมต้านอะไรต่างๆพวกนี้ทำให้กระสุนที่ยิงออกไปเนี่ย ใน หลักฐานเดียวกันเนี่ยมันอาจจะไม่ตกไปยังตำบล ระเบิดเดียวกัน เพราะว่ามันเกิดจากอากาศนะครับ อากาศ มีผลต่อการ ตกต่อตำบลระเบิดนั้น นะครับ หรือถ้าอากาศร้อน นะครับ ดินส่งอุณหภูมิสูงเนี่ย เผาไหม้ได้ดี นะครับ แห้งเผาไหม้ได้ดีอาจระยะก็อาจจะไปยิงไปไกล ถ้าอากาศเย็นนะครับ อาจจะเผาไหม้ไม่ดีระยะอาจจะตก เพราะฉะนั้นมีผลหมดนะครับ อุตุนิยมวิทยาปืนใหญ่จึงมีความสำคัญ นะครับ เพื่อที่จะเอา มาเราเอามาใช้ในทางปืนใหญ่อย่างไรนะครับ เมื่อตรวจสภาพอากาศออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาสภาพเขาเรียกว่าข่าวสภาพอากาศ ข่าวสภาพอากาศพวกนี้ก็จะเอาแปลงออกมานะครับ มาคำนวณมีกรรมวิธีในการคำนวณ เพื่อที่จะหาตัวแก้เหล่านี้เพื่อให้ปืนใหญ่นั้นมันแม่นขึ้น นะครับ ต่อไปการวิเคราะห์ เป้าหมาย วิเคราะห์เป้าหมายนะครับ ก็จะดำเนินการวิเคราะห์เป้าหมายว่าในการยิงเป้าหมายเป้าหมายเนี่ยลักษณะเป้าหมายเป็นอย่างไร เพื่อที่จะนำไปสู่ในการตั้งว่าจะเลือกใช้ กระสุนอะไร วิเคราะห์เป้าหมายออกมาเสร็จอาจจะมีปืนใหญ่มันสามารถที่จะคำนวณให้ปืนแตกอากาศก่อนที่จะลงยังเป้าหมายได้หรือกระทบแตกได้แตกอากาศเหนือเป้าหมาย20เมตรแตกอากาศเหนือเป้าหมาย50เมตรตรงนี้สามารถปฏิบัติได้ นะครับเพราะฉะนั้นต้องวิเคราะห์ว่าถ้า ข้าศึกอยู่ใน หลุม นะครับหลุมบังเกอร์อะไรก็ตาม นะครับอาจจะใช้กระสุนที่เป็นตั้งหัวชนวนเป็นแตกอากาศ หรืออาจจะใช้กระสุนตั้งเป็นถ่วงเวลาเพื่อที่จะกระดอนกระทบแตกแล้วร่วงลงไปแตกในหลุมก็ได้ไม่ต้องกระทบแตกไวนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการวิเคราะห์เพราะฉะนั้นระบบอำนวยการยิงเนี่ยมันถึงเปรียบเสมือน มันสมองของระบบทหารปืนใหญ่เลย นะครับเพราะว่าอำนวยการยิงมันมีคิดคำนวณ นะครับในส่วนของ หลักฐานข้อมูลต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นอำนวยการยิงเนี่ยเปรียบเสมือนมันสมองถ้าเปรียบร่างกายเป็นร่างกายของมนุษย์เนี่ย ระบบปืนใหญ่แบบเป็นร่างกายของมนุษย์เนี่ยอำนวยการยิงเปรียบเสมือนมันสมอง นะครับ ระบบค้นหาเป้าหมายเปรียบเสมือนดวงตา นะครับเปรียบเสมือนดวงตาเลยระบบค้นหาเป้าหมายแต่ถ้าระบบอำนวยการยิงเนี่ยเปรียบเสมือนมันสมองเลย ในการคิดคำนวณ นะครับ นี่2ระบบแล้วนะครับ ต่อไประบบอาวุธกระสุนนะครับระบบอาวุธกระสุนนะครับเมื่อเราได้หลักฐาน ยิงนะครับซึ่งคิดคำนวณไม่ว่าจะเป็น ในการใช้งานแผนที่ในการใช้อำนวยการยิงออกมานะครับหลักฐานต่างๆออกมาก็เอาไป ตั้งให้ในระบบอาวุธแล้วก็กระสุน นะครับทำการยิงไปยัง เป้าหมาย นะครับ ซึ่งระบบอาวุธกระสุนก็มีความสำคัญ นะครับ ว่าเราจะเลือกใช้กระสุนชนิดใดนะครับเลือกใช้กระสุนชนิดใดที่มันเหมาะสมกับเป้าหมายนั้น นะครับนี่คือระบบที่3ระบบที่3นี่ถ้าเปรียบ เป็นร่างกายมนุษย์ก็จะเหมือนแขนหรือขานะครับเปรียบเหมือนแขนหรือขาที่จะทำการถ้าเป็นนักมวยก็มีการชกต่อยเตะอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไประบบสุดท้ายคือระบบ ควบคุมบังคับบัญชา นะครับสำหรับการใช้ปืนใหญ่นะครับนั้นนะครับ ก็จะต้องให้ตรงกับแนวคิดแล้วก็หลักนิยม ของหน่วยดำเนินกลยุทธ์ นะครับ ให้ถูกทาง หลักทางยุทธวิธีของหน่วยดำเนินกลยุทธ์ นะครับต้องรู้ต้องถูกหลักทางดำเนินกลยุทธ์นะครับถูกหลักทางยุทธวิธีของหน่วยดำเนินกลยุทธ์และ ถูกหลักทางเทคนิค ของทหารปืนใหญ่ เหล่าทหารปืนใหญ่เป็นเหล่าเทคนิคนะครับในการคิดคำนวณอะไรต่างๆเนี่ย เหล่าทหารปืนใหญ่จะเป็นคนคิดคำนวณเองนะครับในการส่งคำขอยิง จากผู้ตรวจการก็ทหารปืนใหญ่จะเป็นคนปฏิบัติเองนะครับโดยให้ถูกหลักทางยุทธวิธีในการถูกหลักทางยุทธวิธีนั้นนะครับเราก็จะจัดเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ตรวจการหน้านายทหารการยิงสนับสนุนสิ่งเหล่านี้จะไปอยู่กับหน่วยดำเนินกลยุทธ์เพื่อให้รู้หลักทางยุทธวิธีว่าเราจะต้องยิงสนับสนุนอย่างไรให้มันสอดคล้องกับหลักทางยุทธวิธี โดยผ่านหลักทางเทคนิคจากเจ้าหน้าที่ของปืนใหญ่เนี่ยนะครับในการควบคุมบังคับบัญชาทหารปืนใหญ่ด้วยกันเองในการที่จะทำการยิงต่อเป้าหมายนั้นๆที่ได้รับมอบจากทางยุทธวิธีของหน่วยดำเนินกลยุทธ์ นะครับให้มันสอดคล้องกันเพราะฉะนั้นทหารปืนใหญ่ก็จะต้องมีการสอดคล้องถูกหลักทางยุทธวิธีแล้วก็หลักทางเทคนิคของเหล่าทหารปืนใหญ่นะครับนี่คือระบบการควบคุมบังคับบัญชา นี่คือระบบทั้งหมดของทหารปืนใหญ่4ระบบ นะครับมีระบบค้นหาเป้าหมายระบบอำนวยการยิงระบบอาวุธและกระสุนแล้วก็ระบบควบคุมบังคับบัญชานะครับนี่คือระบบของทหารปืนใหญ่ นะครับ มาดูภาพนะครับดูภาพ มาดูภาพประกอบนะครับมาดูภาพจาก ซ้ายบนนะครับเป็นเป้าหมายเกิดขึ้นนะครับเมื่อ เห็นเป้าหมายเกิดขึ้นจากการตรวจการของผู้ตรวจการหน้านะครับก็จะมองเห็นเป้าหมายเสร็จเรียบร้อยเป้าหมาย ก็จะส่งพิกัดของเป้าหมายนะครับผู้ตรวจการหน้าก็จะส่งผตนคือผู้ตรวจการหน้านะครับผตนก็จะส่งพิกัดของเป้าหมายนั้น นะครับส่งมายัง ระบบ อำนวยการยิงนะครับมาที่ศูนย์อำนวยการยิง นะครับศูนย์อำนวยการยิงมันจะมีทุก กองร้อยปืนใหญ่จะมีศูนย์อำนวยการยิงตั้งอยู่นะครับเป็นสำนักงานในกองร้อยปืนกองพันปืน นะครับก็จะมีศูนย์อำนวยการยิงหรือสอยนะครับศูนย์อำนวยการยิง ทั้งปืนใหญ่ทั้งเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด120มิลลิเมตรเนี่ยมีเหมือนกันนะครับมีศูนย์อำนวยการยิงเหมือนกัน ศูนย์อำนวยการยิงก็จะคิดคำนวณนะครับคิดคำนวณ หาหลักฐานนะครับที่ได้จากระบบค้นหาเป้าหมายคือผู้ตรวจการหน้านะครับ เมื่อได้หลักฐานเสร็จเรียบร้อยก็จะส่งหลักฐานเนี่ยไปยังปืนให้ปืนทำการตั้งหลักฐานทางทิศทางระยะ นะครับ ทางทิศก็จะเป็นมุมทิศทางระยะก็จะเป็นมุมยิงนะครับตั้งที่ปืนใหญ่ทำการยิงไปนะครับก็จะไปโดน ยังเป้าหมาย นะครับนี่คือการทำงานของระบบทหารปืนใหญ่นะครับนี่คือการทำงานของระบบทหารปืนใหญ่ นะครับ ผ่านไปนะสำหรับระบบของทหารปืนใหญ่ผมขออนุญาตไวนิดนึงนะครับเพราะว่าเราเสียเวลาเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารไปสักช่วงหนึ่ง นะครับขออนุญาตอาจจะพักหรืออาจจะไม่ตรงเวลานะครับคงไม่ว่ากันนะครับอาจจะพักตามความเหมาะสมตามช่วงความเหมาะสมแล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการ แบ่งประเภทของปืนใหญ่สนามนะครับปืนใหญ่สนามจะแบ่งออกเป็นได้2ลักษณะนะครับที่ผมบอกไว้แต่ต้นแล้วว่า ทำการยิง ทำลายยิงตัดรองกำลัง ยิงข่มด้วยอาวุธปืนใหญ่สนามลำกล้องแล้วก็อาวุธส่ง นะครับมาดูว่าปืนใหญ่สนามลำกล้องเป็นลักษณะไหนปืนใหญ่อาวุธส่งเป็นลักษณะไหนนะครับ อันดับแรกเลยมันแบ่งออกเป็นลักษณะอาวุธกับวิธีการขนส่งก่อน นะครับ แบ่งตามลักษณะอาวุธและวิธีการขนส่ง นะครับ มาดูลักษณะอาวุธก่อนนะครับการแบ่งตามลักษณะอาวุธจะแบ่งออกเป็นปืนใหญ่สนามลำกล้องแล้วก็อาวุธส่งนี่ไงครับ ถ้าแบ่งตามลักษณะอาวุธจะแบ่งเป็นปืนใหญ่สนามลำกล้องแล้วก็อาวุธส่ง นะครับถ้าปืนใหญ่สนามลำกล้องมันก็จะมีแบ่งแยกย่อยไปอีก นะครับนี่เขาเรียกว่าไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นปืนใหญ่สนามลำกล้องฝั่งขวาเขาเรียกว่าเป็นอาวุธส่งนะครับเป็นอาวุธส่ง นะครับ มาดูปืนใหญ่สนามลำกล้อง ปืนใหญ่สนามลำกล้องมันแบ่งย่อยไว้อีกเป็นกระสุนวิถีราบแล้วก็กระสุนวิถีโค้ง นะครับ กระสุนวิถีราบนะครับกับกระสุนวิถีโค้งนะครับในหานักเรียนพิจารณาสังเกตเห็นข้อแตกต่างอย่างไรบ้าง นะครับว่ากระสุนวิถีราบแตกต่างอย่างไรทำไมเรียกกระสุนวิถีราบกระสุนวิถีโค้งมันแตกต่างอย่างไร อันดับแรกที่เห็นชัดเลยนะครับกระสุนวิถีราบเนี่ย ลำกล้องมันจะยาวเห็นไหมครับลำกล้องยาวนะครับปืนใหญ่กระสุนวิถีราบลำกล้องจะยาว ยาว ถึง30 เท่าหรือมากกว่านะครับของความกว้างปากลำกล้อง นะครับ มาก30เท่าขึ้นไปนะครับยาว30เท่าหรือมากกว่าความกว้างปากลำกล้องนั้นนะครับยาวนะครับแต่ถ้าเป็นกระสุนวิถีโค้งเนี่ยลำกล้องมันจะสั้น นะครับ ก็จะมีความยาวของลำกล้องอยู่ประมาณ20 ถึง 30เท่าของความกว้างปากลำกล้อง นะครับกระสุนวิถีราบคุณสมบัติอย่างไรนะครับเราเป็นหน่วยยิงเราเป็นหน่วย ดำเนินกลยุทธ์ นะครับกระสุนวิถีราบนั้นจะ มีคุณสมบัติคือ ยิงด้วยอัตราความเร็วต้นสูง นะครับยิงอัตราความเร็วต้นสูง ยิงมุมเล็กนะครับยิงมุมเล็กวิถีกระสุนจะเป็นมุมเล็ก นะครับค่อนข้างจะเป็นมุมเล็ก กระสุนวิถีโค้ง อัตราความเร็วต้นของปืนนะครับจะ ไม่เร็วเท่ากับ กระสุนวิถีราบ มุมยิงนะครับก็ไม่ต้องเป็นมุมยิงเล็กก็ได้นะครับค่อนข้างที่มุมโตหน่อยมุมยิงก็จะมุมยิงก็คือมุมสูงนะครับมุมสูงมุมสูง มุมสูงนะครับก็ สามารถยิงมุมใหญ่ได้ นะครับถ้าจะเลือกให้ยิงปืนใหญ่ยิงมุมใหญ่กับ2ชนิดนี้ การเลือกยิงมุมใหญ่ก็ควรจะเลือกเป็นปืนใหญ่กระสุนวิถีโค้งสามารถยิงมุมใหญ่ที่จะ น่าจะเหมาะสมกว่านะครับเพราะว่าการยิงมุมใหญ่ก็คือยิงมุมที่มีมุมยกเงยขึ้นสูงมากๆเขาเรียกว่ายิงมุมใหญ่นะครับถ้ายิงมุมเล็กก็คือยิงมุมที่ ไม่ต้องสูงมากนะครับยิงมุมไม่ต้องสูงมากนะครับยิงมุมเล็ก ขนาด 105 มิลลิเมตร นะครับ เป็นหลักนะครับของเรานะครับถือว่าเป็นปืนใหญ่เบา นะครับ ปืนใหญ่กลางนะครับปืนใหญ่กลางก็จะมีความกว้างปากลำกล้องตั้งแต่121ถึง160มิลลิเมตรถือว่าเป็นปืนใหญ่กลางของเราก็จะมีปืนใหญ่ของกองทัพบกก็จะมีปืนใหญ่ขนาด155มิลลิเมตรเป็นปืนใหญ่กลาง นะครับแต่ก็จะมีบางชนิดที่จัดไว้เป็นปืนใหญ่หนักเพราะว่า เมื่อรวมกับรถรองปืนแล้วค่อนข้างที่จะบรรทุกใช้รถบรรทุกที่ต้องหนักเพราะว่ารถรองปืนมี หนักนะครับอย่างเช่นปืนใหญ่ขนาด155มิลลิเมตรGSN นะครับนี่เป็นรถรองปืนหนักมากก็เลยต้องขนาดลำกล้องมีขนาด155มิลลิเมตรก็จริงก็จะ โยกไปเป็นแบ่งเป็นปืนใหญ่หนักนะครับซึ่งปืนใหญ่หนักนั้นจริงๆแล้วความกว้างปากลำกล้อง ก็จะอยู่ที่161ถึง210มิลลิเมตร นะครับถ้าเป็นปืนใหญ่ของกองทัพบกไทยปืนในส่วนของกองไอ้ปืนสนามเนี่ยจะไม่มีความกว้างขนาดนี้ นะครับแต่ถ้าเป็น จรวดนะครับหรือว่าเป็นอาวุธส่งของเรามีความกว้างของลำกล้องขนาดนี้นะครับ ปืนใหญ่หนักมากก็คือมากกว่า220มิลลิเมตรขึ้นไปอันนี้อาจจะนักเรียนอาจจะจำไปบ้างนะครับไม่ เบากลางหนักเนี่ยว่าความกว้างของลำกล้องขนาดไหนนะครับก็ไปดูในสไลด์นะครับไปดูในที่ผมส่ง ก็ นะครับกลุ่มเรา เพื่อที่
แล้วครับอาจารย์ครับเสียงหายครับ
ขออนุญาตครับเสียงไม่ได้ยินเลยครับ สัญญาณ ขาด
ขออนุญาตเข้าอาจารย์ครับสัญญาณเน็ตอาจารย์น่าจะมีปัญหาครับ
ขออนุญาตครับอาจารย์ครับไม่ได้ยินครับ
ขออนุญาตครับอาจารย์ครับ เสียงขาดหายครับ